ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมมาละโค้งสุดท้ายนะครับ วันที่ 15 เวลาบ่ายๆตาม แนวทางโค้งสุดท้ายกับ ปริศนาของปู่ตานะครับ ที่อยู่ที่วัด เทพรังสีนะครับ บ้านยางทะเลกับอาจารย์ช้างนะครับโอ้มาแล้ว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 สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วพอจำมาแล้วพอจำมาแล้ว เมื่อนี้ดับเครื่องกันตาบักขับเครื่องดับเครื่องก่อน
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
มาดิคำวันนี้ผมถ่าหอดคำเลยดินี่
ตาฮอดคำแล้ว
คำก็
คำแล้ว
นั่นละเพิ่นเขียนไว้แล้วก็ท่านว่าบอกให้เขามาเบิ่งเอา
โอ้ตอนแรง
ตอนเลี้ยง
ตอนแรงเพิ่นละ
เขียนมาแล้ว
นั่นล่ะจังไดเพิ่นก็
ไปเบิ้งเอาเตี๋ยอยู่
เบิ่งเอา
เบิ่งเอาอยู่
ศาลนี่เห็นบ่
อยู่ศาลนี่แหละ
ศาล
เดี๋ยวครับไปเบิ้งพี่น้องไปเบิ้งไปเบิ้งกันเฮาพี่น้องเด้อ เตรียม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 ใกล้เวลาแล้ว
เขียน มันนั่นก็เขียนไว้ท่านว่าโอ้นั่นก็เมมไว้ท่านตัว
งวดก่อนเราก็เขียนไว้
ครับ
อยู่นี่ละที่มาเนาะ
แมนแมน
บัดนี้มื้อนี้ ไปเบิ่งว่าเขียนไว้คือยัง
ครับผม ไป
อากรนั่น ถามเราแล้วที่โคว่าของก็บ่ได้มาทางนี้
โอ้
ทำความสะอาดอยู่คุณ
ผู้ที่มาเพิ่นมาเฮ็ด
มีแต่พวก
ทำความสะอาดว่าเห็นมาแล้วเห็นป้ายแล้วไปที่ล่ะไปเบิ่งที่ล่ะ
ไปเบิ่งไปนี่ไปเบิ่งนำกันไป
ไปตาไป
นั่นแหละเพิ่นได้หลายเพิ่นได้ทุกแนวได้ทั้ง
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง ฮะ ไปก็
เพิ่นถือประจำได้พวกมัน
คือประจำปุ๊บเพิ่นมา
ครับผม
ถือห้าน้อยถือ
ทาสีนี่
อีหยังเลขเล่าเลขหยังถือ
อาน้อยก็ถือ
ได้คู่มือละ
ไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าเพิ่นเขียนขึ้นไปว่าเป็นตัวใด อันนี้ถ้าขึ้นป้ายนี่เป็นของแท้ได้บ่ตา
ของแท้ละ
ถ้าขึ้นป้ายเป็นของแท้แล้วบ่
ของแท้
โอ้สาธุสาธุสาธุปูขุนมืนไว้กับแม่ย่าเก
ของแท้ละ เจ้า
ตแก้วมณีบ่
แกมันนี่มีสองสาร
ใช่ล่ะใช่ทางไหนทางไหนทางพี่บ่ตา
นั่นล่ะเห็น ทางใดก็ได้
ใช่ล่ะเอา
หาเบิ่ง
ใส่
ขึ้นป้ายไว้หม้องใด แต่เก่าเพิ่นก็เขียนตั้งไว้หน้าศาลนี่
อันนี้ศาลนะศาล
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
แม่ยาบ่
สาร
มีศาลแม่ย่า
ศาลแม่ยา มีสองศาลตัวเนี่ยเนาะ
มื้อนี้บ่มี
มีสองศาล
เราก็จะอยู่ทั้งคนที่
ไปตานั่งเบิ้งตาหาเบิ้ง เบิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ดีเป็นเขียนแบบนี้ดี
ใส่
ไหนครับ
เอาเห็นนะพี่น้องเด้อ
204
ไปไหนไปเนี่ยเขาไปเบิ้งเขาไปเบิ้ง ไปวิเคราะห์ขึ้นนะป้ายครับขึ้นป้ายแล้วขึ้นป้ายแล้ว
204 กับ 642 กับ 36กับ76
หืม
คือบ่ชัดเนาะนี่
ชัดอยู่
ใส่ใส่
นี่นะ204 642 36 76เท่านั้นละ
เอา อันนี้คือขึ้นป้าย
ขึ้นไปแล้วนี่
เป็นตัวเลขปริศนาบ่ครับ
ปริศนาล่ะแต่ว่าเพิ่นตีออกมาแล้วนี่
ตัวเลขปริศนา เพิ่นตีออกมาแล้ว
ครับ
ตีออกมาตามที่ว่าอีหยังฝันเก็บเห็ดนั่นบ่
นั่นล่ะฝันเจ็บเพชรนั่นล่ะ
ตัวปริศนาที่เพิ่นแปลงมาจากนั่นบ่ครับ
เออบอกเก็บเพชรนั่นแหละฝันว่ามาเก็บเพชรนั่น
ผู้หญิง6คน
เออผู้หญิงหกคน
ได้กระตาไป4หน่วย
เออ
เก็บเห็ดออกมาได้2ตะกร้า
เออ
เพิ่นตีออกมาเป็นตัวนี้
ไปตีออกมาเป็นตัวนี้
อ้าวพี่น้อง
ก็จีแม่นแล้วว่าบัดนี้
ก็สิแม่นเลยเนาะ
เออแม่นละ
ถ้าบ่รอตอนค่ำบ่ได้เลยนี่
โอ้ยถ่าจนค่ำนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย
ขอแต่มาให้ตอนค่ำ
เอาพี่น้องเตรียมแคปจดกันไปเลย นี่บ่
เพิ่นว่าไงก็ผู้หญิง
ผู้หญิงหก
ผู้หญิงหกคน
ได้กระตาไป4หน่วย
กระตาสี่หน่วย
เก็บเห็ดออกมาได้2กระตา
เอา
นี่ ตามนี้นะครับ
ก็มีสองนี่เด้
204 624อันนี้ผม
หกนี่นะสิแม่นผู้หญิง
แมนแมนอันนี้
หกคน
ตีตรงผมอยู่นี่ผมตีไป6นี่624 642นี่ตีตรงกันอยู่
ละ
อัน36กับ76นี่เด้นี่
อันนี้มันสิเป็นเลขล่างเลข
โอ้เป็นทั้งไตเป็นทั้งเทิง
เป็นทางใต้ทางเทิงแยกไว้เลยต้น
ครับพี่น้องก็อย่าลืมเด้อนะครับสำหรับปริศนาของปูตานะครับเนาะของปูตาขุนมุนไว้นี่ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ
อยากสร้างให้แล้วคือกัน
อาจจะเป็นถ้าลดแต้มนี่สิลดหลักร้อยหลักหน่วยเนาะนี่เนาะส่วนมากจะเป็นหลักร้อยเด้
ส่วนมากเป็นหลักร้อยที่รถ
เป็นหลักร้อยถ้าลดแต้มเอาให้ตาเขาจุดธูปก่อนจุดธูปบอกปูตา
ตัวเลขก็บ่หลายตัวเนาะมีแค่นี้
เมื่อหลายตัวดอกไม่จังนี้แหละเมื่อหลายอยู่
สองรอบแล้วนะครับ รอบหลังนี้มันบ่ทันเห็นไปนี่เนาะมารอบคำนี้เห็นแล้วนะครับเนาะแต่บ่ฮู้ว่า อาจารย์เขียนไว้หรือว่าผู้ใดเขียนแต่ส่วนมากถ้าอยู่นี่จะเป็นอาจารย์เขียน
คือกันน่ะโชคให้ลาภเด้อที่บรรษาหาบ้านหรือยังสมัยก่อนเพิ่นว่าสามตัวก็ออกสามตัวไปเลย
อืม
บ่มีหมองปังบ่มีหมองอัด
บ่มีหม่องฟิว
ก็ถือคักๆละสามตัว
ถือคักๆเลย
ถ้าบ่ซื้อนี่ปันตกไก่เพราะปัน
เว้าขาด
เว้าขัด
อ่ะพี่น้อง ก็ลองเบิ่งเด้อครับผมแปลออกมาแล้วนะครับเนาะแปลออกมาแล้วก็คือ204 624 3676นะครับสำหรับปริศนาของปู่ตาขุนหมื่นไวยแม่ย่าเกียรติแก้วมณีนะครับ อยู่ที่วัดยางทะเล
บ้านยางทะเล
บ้านยางทะเลนะครับ
วัดเทพรังสี
วัดเทพรังสีอ่ะพี่น้องอาจจะตีตรงใจบ่ตรงใจก็พิจารณาเบิ่งใหม่นะครับเนาะนะครับ แปลเอาตีเอานะครับ ผู้หญิง6ตะกร้า4นะครับ เก็บเห็ดมาได้4ตะกร้า2ตะกร้า นี่แหละครับผมขึ้นป้ายให้เรียบร้อยแล้วสำหรับปริศนาของ
ทางช่องได้มาตามดูนี่เป็น งวดที่
ปู่ตาขุนหมื่นไวยแล้วก็แม่ย่าเขตแก้วมณีนะครับอยู่ที่วัดเทพรังสี
3 นะครับงวดที่ 3 งวดแรก เข้าตรงๆนะครับ 05นะครับ
นะครับของ
แล้วก็งวดนี้งวดที่ผ่านมา
พระอาจารย์ช้างนะครับ
ลดแต้มหนึ่งนะครับก็คือจาก
317 พี่น้องก็อย่าลืมเด้อนะครับสำหรับ
ที่ได้เก้า
แนวทางของ
นะครับจะออก
ปู่ตานี่นะครับเนาะจะส่วนมากจะลดแต้มนะครับลดแต้มทุกงวด
91ส่วนงวดนี้ตัวเลขตาม ให้เบิ่งนะครับมี 204
ลดแต้มทุกงวด
24 นะครับ
อาจจะเป็นลดหลักร้อยนะครับเนาะแต่ว่างวดนี้จะลดตัวใดก็บ่ฮู้นะครับ
35 แล้วก็ 76นะครับ 3ตัว2หาง
พี่น้องก็ลองมาพิเคราะห์พิจารณากันครับสำหรับแนวทาง
2ตัว 2 หางนะครับ ก็
ทุกท่านก็
ชอบก็รวยเอาไปนะครับบ่มักบ่ชอบก็เป็นแบบพันทานนะครับเนาะทางช่อง
นะครับพิจารณาดีนะครับ มีคนมาจุดธูปจุดเทียนขอเพิ่น
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
หลายๆเรื่องโอ้มีอย่างน้อนี่เนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ตัวเลข
นี่
ผู้ที่ภูมิตรงนี้นะครับภูมิเจ้าที่ตรงนี้
เด็กถูกมาจุดไว้ขอไว้
ให้โชคมาหลายงวดแล้วแต่ ยังไม่เคย
629
ถ่ายทำเผยแพร่นะครับออกทางช่อง YouTube นะครับเพิ่งจะออกงวดนี้เป็นงวดที่3เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวเลข
629
งวดแรกเข้าตรงงวดที่2ลดแต้มหนึ่ง นะครับ แล้วก็งวดนี้ ก็เอาไปวิเคราะห์ดูนะครับตัวเลขมีแค่นี้นะครับสำหรับ FC ที่ให้ตามอาจารย์317
ถ้า
โค้งสุดท้ายนะครับ
36ถ้าลดแต้มก็จะเป็น
บอกว่าถ้า
26หรือว่า 35 76ก็จะเป็น 75หรือว่า
ใครไม่ซื้อตัวนี้นะครับ เพราะฝันว่าคอขาดจะตกใจ ถึงว่าว่าฝันว่าคอขาดก็คือนี้
66 ถึงสี่เด้อครับที่ทุกท่าน
เลย ตกใจ
ให้ไปลดแต้มเพิ่มแต้มเอานะครับเนาะ
วางกันเนาะ
นะครับ
เป็น
ถ้าทุกท่านที่เคยตามนะครับตาม
ความ ปริศนาใช้มือทุกท่าน
พระอาจารย์ช้างนะครับ
แอดมินมา
และตามแอดมินนะครับที่เคยติดตามมาที่ได้ถ่ายทำมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน
ทางช่องก็มีการ ก็
2 งวด 3 งวดแล้วนะครับเนาะ
บอกแค่ความฝันเท่านั้นนะครับแต่ไม่ตีเป็นตัวเลขมาวันนี้เขียนไว้ให้นะครับที่
นะครับ
ศาลแห่งนี้นะครับ
โอเคนะครับสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายของปริศนาของปู่ตานะครับอยู่ที่วัดเทพรังสี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ได้ตามนั้นนะครับ
นะครับแปลออกมาได้ตัวนี้นะครับ 204
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
624 36
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
76 นะครับงวดนี้แปลออกมาได้2ชุด
อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือน
2 หางนะครับทั้ง
ก็
3 ตัวทั้ง 2ตัว
เพียงแค่นี้ครับไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
พี่น้องจัดไปนะครับสำหรับ ปริศนาของปู่ตาคุณหมื่นไวย
แล้วก็คือแบบคน
นะครับพี่น้อง
ล่ำ
เข้ามาชมแล้วครับขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทางช่องแล้วก็ทีมงานนะครับผม
เป็นว่าออกพรรษาแล้ว
204 624 36 กับ 76 นะครับแปลออกมาแล้วนะครับโค้งสุดท้าย นะครับแอดก็ได้เดินทางนะครับมาตามให้กับทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปริศนาของปู่ตาขุนหมื่นวัยแม่ย่าเกียรติแก้วมณีอยู่ที่วัดเทพรังสี นะครับบ้านยางทะเล อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดินทางมาตามให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอให้ทุกท่าน นำไปพิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับสำหรับตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ ขอให้ท่านวิเคราะห์ดีๆเด้อนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยง 100%เต็มนะครับผม พี่น้องก็อยากให้ทุกท่านได้มีโชคมีลาภมีหมานกันสู่ขู่สู่คนนะครับเนาะพี่น้อง ก็ได้เดินทางไปหาแนวทาง นะครับไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้เดินทางไปเบิดนะครับ ผมเพื่อจะได้หาแนวทางให้กับที่ทุกท่าน ได้นำไปพิเคราะห์พิจารณานะครับผม นี่เด้อครับพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม นะครับ ผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เฮงเฮงรวยรวยด้วยกันทุกคนครับพรุ่งนี้นะครับ